สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะสิริจะพาทุกคนมาดูหิมะตกนะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม จะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศหิมะตกนะคะ ก็คือวันนี้แบบว่าหิมะคือลงเยอะมากนะคะ เยอะกว่าปกตินะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปสิรินะคะ สิริก็อยู่ Växjö เนาะทางใต้ของสวีเดน มันก็จะไม่ค่อยมีหิมะเหมือนทางเหนือของสวีเดนนะคะ เวลาที่เพื่อนๆโพสต์ เฟซบุ๊ก เขาก็แบบหิมะมาแล้วหิมะมาแล้วแต่บ้านเราเนี่ยมีแต่ฝนนะคะ แล้วเนี่ยก็เป็นแบบว่า ครั้งแรกที่หิมะมันตกเยอะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆแล้วมันตกติดต่อกันมาสอง สอง สองวันกว่าๆแล้วนะคะ เมื่อวานก็ตกนะคะ แต่ว่าไม่เยอะแต่วันนี้แบบ มันเยอะขาวหนามากนะคะสิริก็เลยจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศหิมะตกคือหนาวมาก อันนี้ใส่เสื้อสองตัวนะทุกคนใส่ฮีตเตอร์ข้างใน อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณศูนย์องศาถึงลบหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวจะไปเช็คอุณหภูมิอีกทีหนึ่งแต่เพื่อนๆดูคือวันนี้หิมะมันตกแล้วก็ขาวมากนะคะ นี่ดูที่พื้น อันนี้จะเป็นโซนแบบ หน้าอพาร์ตเมนต์นะคะเพื่อนๆ ก็จะนี่หิมะ น่าไปทำน้ำแข็งใสเนาะต้องลองไหม <laughs> มีน้ำเฮลูบอยอยู่นะเพื่อนๆ นี่ ก็มีเพื่อนบ้านเขามากวาดหิมะด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา กวาดหิมะหน้าบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ หิมะ เต็มเก้าอี้หน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราจะมากวาดหิมะหน้าบ้านกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่หน้าบ้านหน้าอพาร์ตเมนต์นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะทุกคน หรือหรือเราจะปั้นตุ๊กตาหิมะกัน หรือเราจะกวาดหิมะ โอ้ย มันจะปั้นได้ไหมวะ มันลื่นนะคะเนี่ยเพื่อนๆยืนอยู่เนี่ย ตอนนี้นะคะสิริก็กวาดหิมะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้จะสะอาดมากนะ ดูป้าบ้านข้างแบบกวาดแบบสะอาดมากเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดู บรรยากาศหิมะตก ดู จักรยานนะคะ เขาจอดไว้ข้างนอกไม่รู้ว่าเขาใช้หรือเปล่า เต็มไปด้วยหิมะ นี่ เฮ้ย เด็กๆออกมาเล่นสโนว์นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถที่ สำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบอพาร์ตเมนต์นะคะ ถือโอกาสพาเพื่อนๆดูแบบ ละแวกบ้านที่อยู่แล้วกัน คนสวีเดนเขาอยู่ยังไง อันนี้ก็จะเป็นตึกแบบนี้เขาจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ หนึ่งห้องไอ้ หนึ่งตึกอะหนึ่งอาคารอะเขาจะมีสี่ครอบครัวนะคะ คือมีประมาณสี่ห้องนะคะเพื่อนๆ ก็อยู่มีทั้งหมดหกตึกนะคะ หกอาคาร ก็จะตรงนี้บริเวณนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบสี่ครอบครัวนะคะเพื่อนๆ คือเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ ตัวที่เป็นสีดำ บ้านเหมือนบ้านสีดำๆประตูสีแดงตรงนั้นก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะเพื่อนๆ ทุกบ้านนะคะ ทุกอ่า อพาร์ตเมนต์ทุกห้องนะคะ เขาก็จะมีห้องเก็บของนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นที่ ตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่สิริอยู่ ก็จะเป็นตึกแรกเลยนะคะ รอบๆบ้านก็จะเป็นแบบว่า บ้านเดี่ยวนะคะ ล้อมรอบแล้วเราจะอยู่ตรงกลางนะคะอพาร์ตเมนต์ของเราก็จะอยู่ตรงกลาง ตรงนี้เป็นลานจอดรถ แล้วก็จะมีห้องเก็บของให้นะคะ แล้วเขาก็จะมีที่ทิ้งขยะให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ จะบอกว่า จะบอกว่าคนที่ซื้ออพาร์ตเมนต์ที่เนี่ย ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วไม่จบนะคะทุกคนคือมันต้องมีจ่ายค่าแบบเขาเรียกอะไรอะค่าบริการส่วนกลาง ซึ่งรวมค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ต ค่าทำความร้อน ค่า ค่าความร้อนนะคะ ที่เขาปล่อยฮีเตอร์มา นั่นแหละค่ะ ก็จะแฟนก็จะจ่ายอยู่เดือนละประมาณ ห้าพันห้าร้อย ค่ะเพื่อนๆ ห้าพันห้าร้อย โครนนะคะ แต่ว่าผ่อนธนาคารอะคือ ผ่อนธนาคารแค่เดือนละ หนึ่งพัน โครนแต่จ่ายค่าส่วนกลางนั่นโคตรแพงเลยนะคะทุกคน แพงมาก แล้วแฟนก็บอกว่าลองคิดดูนะ ถ้าเกิดเราเกษียณอายุไปอ่ะ เราอ่ะจะมีเงินพอที่จะอยู่สวีเดนไหมนะ ก็พูดประมาณเนี้ย ถ้าเราถ้าเราอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ คือทุกๆอพาร์ตเมนต์อ่ะเขาก็จะมีค่าส่วนกลางแบบนี้ มันก็จะเป็นค่าที่แบบว่า สำหรับ ที่เขามาดูแลมาตักหิมะ อ่า renovate ให้ทาสีด้านนอกให้ดูแลพวกเครื่องทำความร้อน อ่า เครื่องอะไรอ่ะ เครื่องดูดอากาศนะคะ เขาก็จะมา maintenance ปีละครั้งนะคะ เขาก็จะมา ตรวจสอบให้ปีละครั้งนะคะ แล้วก็ ค่าพวกดูแลบริเวณโดยรอบดูแลสวนนู่นนั่นนี่ต่างๆนะคะ มันก็จะรวมอยู่ในค่าที่เราต้องจ่ายทุกเดือนนะคือเดือนละ ห้าพันห้าร้อย โครน รวมทั้งค่าอินเทอร์เน็ต ค่าน้ำ ค่าพลังงานความร้อนนะคะ คือรวมทุกอย่างค่ะ ก็เลยบอกแฟนว่าทำไมจ่ายค่าส่วนกลางแพงกว่าที่เธอจ่ายค่าบ้านอีก แล้วถามว่าเธอผ่อนผ่อนอพาร์ตเมนต์เดือนเท่าไหร่ แฟนบอกว่าเดือนละ หนึ่งพัน โครนเท่านั้นนะคะ เดือนละ หนึ่งพัน โครนนะคะ คือผ่อนธนาคารอะที่ซื้ออะ ถูกกว่าจ่ายค่าส่วนกลางอีกนะคะ มาต่อค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบบริเวณ อ่าเขาเรียกอะไร ลานสันทนาการอ่ะ เป็นสนามเด็กเล่นเล็กๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นเด็กมาเล่น เพราะมันจะมีสนามเด็กเล่นใหญ่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ เดินไม่ไกล นี่ พอเทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะเอาต้นคริสต์มาสมา ประดับตรงนี้นะคะเพื่อนๆ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆอพาร์ตเมนต์ที่สิริอยู่อาศัยนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย